สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิฮะช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับวันนี้พี่วุฒิจะพาทุกคนครับมาชมฮะความเร็วทางน้ำครับนี่คือการแข่งฮะเจ็ตสกีครับรายการฮะ Water Jet Pro Tour สองพันยี่สิบห้า ครับเป็นการสะสมคะแนนครับของฮะบรรดานักแข่งเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยครับที่นี่ฮะที่ประจวบคีรีขันธ์ครับก็เป็นสนามแรกนะครับการแข่งขันในประเทศไทยครับเพื่อสะสมคะแนนนะครับความเป็นเจ้าแห่งแห่งความเร็วครับเจ็ตสกีแห่งนี้ครับเขาจะมีการแข่งทั้งหมดฮะสี่สนามนะครับประเดิมฮะประเดิมสนามแรกของต้นต้นปีฮะก็คือประมาณฮะวันที่ห้าฮะวันที่ห้าแล้วก็วันที่หก สองวันนี้นะครับเข้ามาชมฟรีครับแต่ว่าวันนี้ฮะพี่วุฒิไปถ่ายฮะไปถ่ายวันสุดท้ายพอดีเลยก็เลยไปถ่ายมาเป็น guideline ให้ทุกคนได้เห็นได้ชมครับว่าการแข่งเจ็ตเจ็ตสกีเนี่ยเขาแข่งกันยังไงครับนะถ้าเกิดใครสนใจครับก็เข้าไปในเพจฮะเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยนะครับเขาจะมีฮะสนามที่สองเห็นพี่วุฒิถามนักแข่งเขารู้สึกว่าสนามที่สองเขาจะมีเขาจะแข่งกันที่จันทบุรียังไงนะครับอันนี้ข้อมูลไม่แน่ชัดนะครับแต่คร่าวๆให้ให้ฟังนะครับว่าการแข่งสะสมจริงเพื่อว่าชิงแชมป์ครับการเป็นแชมป์ของประเทศไทยฮะเขาจะมีแข่งด้วยกันครับสี่สนามนะครับ ประเดิมสนามแรกวันนะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็วันนี้ฮะที่อ่าวประจวบครับประจวบคีรีขันธ์แห่งนี้นะครับแล้วก็ก็จะมีสนามที่สองก็คือที่จันทบุรีฮะแล้วก็สนามที่สามที่อุดรฮะแล้วสุดท้ายฮะก็มาจบที่นะครับหาดจอมเทียนพัทยาเป็นสนามที่สี่นะครับใครสะสมคะแนนสะสมคะแนนได้เยอะก็จะได้เป็น เจ้าแห่งประเทศไทยครับเป็นเจ้าแห่งความเร็วนะครับแล้วก็จะมีโอกาสได้ไปชิงเจ็ตสกีโลกอีกนะครับนี่คือบรรยากาศครับสุดยอดมากๆเลยครับแต่พี่เลยลืมบอกไปว่าการแข่งเจ็ตสกีที่สถานที่แห่งนี้เขาจะมีการแข่งทั้งหมดนะรู้สึกว่ายี่สิบสองรุ่นนะฮะเยอะมากๆเลยครับเจ็ตสกีเขามีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่มีหลายขนาดหลายไซส์ฮะพี่วุฒิก็พยายามไปถ่ายมาเนี่ยก็มีคลื่นนะเช้าๆว่าเขาก็มา warm warm ก่อนนะครับก่อนที่ก็จะมีการแข่งขันนะครับก็จะมีทุ่นอยู่เนี่ยแล้วก็มีช่างภาพครับถ่ายภาพมุมกว้างนะครับว่าการแข่งเจ็ตสกีครับเขาก็ไม่มีการเอาเปรียบครับไม่มีการลัดทุ่นนะครับเขาจะถ่ายหมดเลยครับแต่ว่าถ้าใครพลาดฮะหลุดจากทุ่นไปก็มาเริ่มต้นใหม่ครับก็มาวนที่ทุ่นใหม่ทำให้ถูกต้องครับนะถึงได้บอกว่าบรรยากาศสุดยอดพี่วุฒิก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ ตื่นตาตื่นใจกับการรวมตัวของเจ็ตสกีครับสนามแรกของประเทศไทยนะครับที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับก็จะมีนักแข่งโอ้โหดังๆฮะดังๆมาเยอะของของของประเทศไทยดังๆที่คนที่เคยได้แชมป์โลกมาก็มีหลายฮะหลายหลายคนนะครับการแข่งเจ็ตสกีแห่งนี้พี่วุฒิดูนะต้องใช้เงินทุนมากนะครับเงินทุนมหาศาลเหมือนกันนะครับก็ต้องมีทั้งเจ็ตสกีมีทั้งทีมงานมีทั้งช่างมีคาราวานมากลุ่มๆนี่ใช้คนเยอะนะครับไม่มีตังค์จริงๆกีฬาแห่งอย่างแบบนี้เล่นเล่นไม่ค่อยได้นะครับเล่นยากครับเห็นไหมครับเขาจะมีทีมมีทีมของเขามาเข้ามาเนี่ยหลายคนมากๆเลยครับก็จะต้องมารวมตัวกันณสถานที่แห่งนี้แล้วก็มาแข่งมาซ้อมครับเพื่อว่า เก็บฮะเก็บคะแนนสะสมนะครับเขามีการแข่งทั้งหมดฮะยี่สิบสองรุ่นนะครับแบ่งเป็นยังไงพี่วุฒิก็ไม่ทราบครับพี่วุฒิก็ ไปถามเข้ามาแล้วเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับผิดถูกยังไงก็ไม่ว่ากันนะครับไปหาไปสอบถามจากผู้รู้จริงๆได้ครับแต่ว่าพี่วุฒิเป็นนักท่องเที่ยวครับผ่านไปณสถานที่แห่งนี้เห็นเขามีการแข่งเจ็ตสกีฮะก็เลยแวะฮะแวะแวะวนอะไรถ่ายเอามาฝากทุกคนที่อยู่ทางบ้านที่ไม่ได้เห็นไม่ได้ชมครับไม่ได้เห็นการรวมตัวของบรรดาฮะพี่น้องเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยครับเขามารวมตัวณสถานที่แห่งนี้ครับไม่ใช่ว่าจะมีเฉพาะคนไทยนะครับก็จะมีชาวต่างชาติเพราะว่าตามซุ้มเนี่ย ตามซุ้มตามเต็นท์นะพี่ก็เห็นของเป็นของรัสเซียก็มีนะครับเป็นฝรั่งก็มาแข่งครับมาแข่งกันหลากหลายมากๆเยอะฮะนี่คือบรรยากาศของท้องทะเลฮะที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับเขาก็จะมีทุ่นสีสีส้มๆเนี่ยให้สำหรับนักเจ็ตสกีครับแข่งครับกติกาเป็นไงพี่วุฒิไม่ทราบนะครับก็ถามคร่าวๆเขาบอกว่ารู้สึกว่าบางทีก็แล้วแต่ละรุ่นนะครับมีเด็กผู้หญิงก็มีมีทั้งผู้หญิงผู้ชายครับมีการแข่งขันครับบางทีเขาบอกว่าหก หกรอบบ้างๆหกรอบสิบรอบบ้างก็มีไม่ไม่รู้นะอันนี้เราไม่รู้จริงนะครับก็ลองหารายละเอียดดูได้พี่วุฒิทำบอกบอกซะก่อนนะครับทำมาเป็น guideline แล้วก็มาถ่ายให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าเนี่ยงานเจ็ตสกีครับเจ็ตสกีของประเทศไทยครับเขาเริ่มกันแล้วนะครับเริ่มครั้งแรกก็คือเดือนฮะเดือนเมษายนครับก็จัดมาแล้วครับสองวันครับวันที่ห้ากับวันที่หกนะครับใครอยากจะสานต่ออยากจะไปดูต่อก็ได้ครับไปดูต่อได้นะครับก็มีสนามสองสนามสามแล้วก็สนามสี่สนามสุดท้ายครับสนามรวมรวมของ ของคะแนนครับเพื่อว่าจะได้ประกาศความเป็นแชมป์ฮะแล้วก็จะได้เดินทางไปต่างประเทศไปไปชิงแชมป์เจ็ตสกีโลกได้นะครับนี่บรรยากาศเป็นแบบนี้ เสียงดังสนั่นหวั่นไหวพี่วุฒิก็พยายามครับหลีฮะยิ่งกว่ายิ่งกว่าเสียงมอเตอร์ไซค์นะครับเสียงของเจ็ตสกีครับมันเป็นเสียงมันจะเพราะมันจะหวานมันจะแสบแก้วหูเหมือนกันมีหลายอรรถรสครับอยู่ณสถานที่แห่งนี้ก็พี่วุฒิก็เลยถ่ายเอามาฝากทุกคนครับจะได้ทุกคนได้เห็นได้ชมครับคนที่อยู่ต่างจังหวัดครับพี่วุฒิอยู่กรุงเทพครับในกรุงเทพก็ไม่มีนะครับพี่วุฒิก็ไม่เคยเห็นนะครับจะต้องไปดูครับพัทยาเขาจะมีอยู่ทุกปีนะครับพัทยาก็จะมีทุกครั้งครับคือจบงานสะสมเจ็ตสกีครับก็ไปเจอกันที่หาดจอมเทียนนะครับแต่ว่ามาที่นี่โดยบังเอิญครับเรามาเจอฮะเรามาเจอเจอฮะของแปลกของที่ไม่ค่อยมีให้เห็นนะครับ ในหนึ่งปีครับหนึ่งปีของประเทศไทยก็จะมีแข่งกันทั้งหมดสี่ สี่ครั้งใช่ไหมครับผิดยังไงก็ผิดถูกยังไงก็ท้วงมาได้นะครับพี่วุฒิก็รู้ไม่จริงบอกให้เพราะว่าอันนี้คือบอกรู้ไม่จริงจริงแต่ได้ได้แต่ถามข้อมูลจากนะคนที่เขามาแข่งถามเขาก็เล่าให้ให้สู่ให้เราฟังบ้างครับตรงนี้ก็จะมีอัศจรรย์ด้านบนฮะขวามือครับก็จะมีฮะมีน้องๆก็เชียร์กันเสียงสนั่นหวั่นไหวเลยครับนะใครทีมไหนรักทีมไหนอะไรต่างๆนานาก็มาเชียร์เสียงกรีดร้องกันหืมกันกระหน่ำนะครับเดี๋ยวพี่วุฒิจะไปถ่ายให้ดูนะครับว่าการปล่อยตัวของเจ็ตสกีเขาปล่อยกันยังไงพี่วุฒิลองนับดูฮะลองนับดูมันมีประมาณสักเก้าลำได้นะเก้าลำเนี่ยเนี่ยเขาจะค่อยๆเอามา มามารออยู่ณสถานที่แห่งนี้ครับส่วนที่ด้านนอกก็ที่ก็มีแข่งค้างอยู่ก็แข่งกันไปก่อนครับเดี๋ยวก็จบรอบแล้วก็จะมีกรรมการครับเห็นมีเสียงนกหวีดครับเป่านกหวีดแล้วก็การปล่อยตัววิ่งออกไป สวยสดงดงาม แล้วก็คนที่ชอบความเร็วครับพี่วุฒิเคยถามกับนักแข่งเจ็ตสกีพี่วุฒิบอกว่าถ้าเรามาเปรียบเทียบกับรถยนต์เนี่ย ความเร็วประมาณเท่าไหร่เขาบอกโอ้โหแปดสิบเก้าสิบร้อยเหมือนกันนะวิ่งวิ่งเร็วมากๆครับนะถึงบอกว่ามันเป็นกีฬาทางน้ำที่มีความอันตรายเหมือนกันนะครับจะต้องมีความที่แข็งแกร่งแข็งแรงมากๆนะครับถึงได้บอกว่าซ้อมมาไม่ดีครับจุกฮะจุกแขนแขนหักกระแทกเวลามีคลื่นคลื่นลมแรงๆเนี่ยมันมันสะท้านมากๆครับแขนต้องแข็งครับท้องต้องแข็งนะถึงได้บอกว่าถ้าฟิตมาไม่ดีนะครับไม่สามารถแข่งได้หกรอบสิบรอบนะครับเพราะว่ามันทั้งกระแทกฮะกระแทกถึงบอกคนนักกีฬาเจ็ตสกีเป็นนักกีฬาที่มีความแข็งแกร่งทางร่างกายมากๆนะครับไม่งั้นเขาไม่สามารถจะฟันฝ่าแล้วก็เอาชนะได้นะครับชนะไหนชนะตัวเองชนะเกี่ยวกับ คลื่นลมและกระแสต่างๆนะครับนี่คือจุดปล่อยตัวครับจุดปล่อยตัวครับเดี๋ยวพี่วุฒิจะดูฮะก่อนปล่อยตัวฮะเขาจะเร่งเร่งวอร์มเครื่องโอ้โหน้ำกระจายแล้วเสียงดังมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดไม่ปิดเสียงก็คิดว่าไม่สามารถที่จะพูดออกมาได้นะครับพี่วุฒิก็เลยปิดเสียงให้มันเบานิดให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าเนี่ยเดี๋ยวการปล่อยตัวเขาจะเป็นยังไงก็จะจะมันจะยิ่งใหญ่แล้วมันสะท้านเหมือนว่าเสือที่ กระหายเหยื่อนะตะคุบเหยื่อตะปบออกมาแล้วพุ่งกระโจนออกมาด้วยความความเร็วความแรงครับต้องการเป็นที่หนึ่งครับออกหน้าฮะออกหน้าไปนะครับถึงได้บอกคนที่อยู่หน้ามันจะได้เปรียบใช่ไหมมันจะไม่มีน้ำฟุ้งใส่คนที่อยู่ข้างหลังเท่าที่พี่วุฒิดูเท่าที่ที่พี่วุฒิเห็นนะครับมันเป็นยังไงเห็นไหมครับนิวสายน้ำเนี่ยเขากำลังเร่งครับเร่งก่อนนะยังไม่ออกตัวนะครับก็จะมีทีมงานเขาจับไว้ก่อนนะครับเร่งออกแล้วเดี๋ยวพอเป่านกหวีดปี๊ดขึ้นมาเห็นนะดูได้เดี๋ยวครับอีกสักเดี๋ยวเขาจะกระโจนออกไปเลยโอ้โหพุ่งมาเหมือนอย่างเสือฮะตะคุบเหยื่ออย่างอย่างโหยกระหายหิวมาจากไหนไม่ทราบครับออกมาตัวอย่างแรงมากๆแล้วก็วิ่งออกสู่ทะเลฮะท้องน้ำเสียงดังดังสนั่นหวั่นไหวเป็นที่ตื่นตาตื่นใจมากๆครับการดูแข่งเจ็ตสกีครับบอกตรงๆพี่วุฒิก็เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกครับเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะเกิดมาไม่เคยเห็นนะครับเราไม่เคยรู้นะครับเราวันนี้เราโชคดีครับเราเมื่อเราเห็นครับเราก็เอามาฝากทุกคนที่อยู่ทางบ้านนะครับพี่วุฒิพยายามจะนำของดีบางอย่างครับเหมือนอย่างพี่วุฒิพี่วุฒิเชื่อว่าหลายคนยังไม่เคยเห็นการแข่งเจ็ตสกีนะครับเหมือนอย่างที่พี่วุฒิพี่วุฒิมาเห็นนี่พี่วุฒิก็ตื่นตาตื่นใจเลยครับกับเสียงครับกับเสียงของการปล่อยเจ็ตสกีเนี่ยเจ็ตสกีเขาถึงเวลาจะปล่อยจะดูเดี๋ยวดูเขาปล่อยออกไปแบบไปแล้วโอ้โหเห็นไหมกระโจนออกมาด้วยความหิวกระหายเหยื่อเลยครับวิ่งแต่ละคนนะวิ่งออกออกไปอย่างเร็วมากๆคงจะบิดกันแบบหมดแม็กนะครับหมดแม็กนะหมดปอกเลยนะรวมตามภาษาครับนะนี่ตรงนี้ก็คือเป็นที่กรรมการนะกรรมการเขาจะมีฮะมันจะมีแล้วก็จะมีกล้องฮะกล้องมุมสูงนี่เขาถ่ายจับหมดเลยครับทุกคนที่วิ่งฮะนักแข่งนี่ถ้าวิ่งไม่ไม่ไม่ตรงตามเส้นทางเขาไปอ้อมจุดอ้อมทุ่นต่างๆนะครับก็ต้องรีบบางทีบางคนเผลอไผลมันหลงอะนะครับก็ต้องวิ่งกลับมานะครับถ้าเกิดว่าไม่ ไม่วิ่งตามจุดนะครับอาจจะถูกต้องถูกแพ้หรือไงกับพี่มุ้ยไม่ทราบหรือถูกตัดคะแนนนะครับมันไม่สมบูรณ์นะครับนะครับมันอาจจะมีปัญหาครับนี่เห็นไหมวิ่งไปเห็นที่เราเห็นไกลๆแต่ว่าวิ่งเร็วมากๆครับแล้วเสียงดังในในท้องในท้องทะเลแห่งนี้มันจะก้องไปหมดด้วยเสียงของเจ็ตสกีครับแผดเสียงกังวานกึกก้องกัมปนาทโอ้โหตั้งแต่ตอนปล่อยครับจนกระทั่งเขาวิ่งเห็นมาวิ่งกันขวักไขว่ครับรู้สึกสิบลำนะพี่วุฒิเห็นสิบลำเนี่ยแล้วพอมาด้านอัศจรรย์ที่พี่วุฒิยืนอยู่นี่ก็จะมีเสียงครับของวัยรุ่นครับสาวๆก็จะเชียร์ทีมของเขาเสียงกรีดร้องกันสนุกสนานเลยครับก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒินะครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับแล้วก็ช่วยแชร์ เพื่อว่าเป็นการเปิดค่าการมองเห็นให้ให้แก่พี่วุฒินะครับสักยี่สิบแชร์ก็ยังดีนะครับ นี่คือบรรยากาศครับของอ่าวประจวบครับ ประจวบคีรีขันธ์ครับ ในการแข่งขันครับ แข่งขันเจ็ตสกี